สีขาวนะครับผมกินเบี้ยก่อนเลยครับ ฝั่งสีแดงกินเบี้ยโต้ตอบ สีขาวเดินเม็ด สีแดงเดินเม็ด สีขาวเดินม้า ฝั่งสีแดงเอาม้าขึ้น สีขาวเดินม้าโยงขวา ฝั่งสีแดงพัฒนาโคน สีขาวจึงทิ่มเบี้ยครับ ฝั่งสีแดงขึ้นม้าโยงซ้าย สีขาวกินตัดเบี้ย ฝั่งสีแดงกินรักษาตำแหน่ง สีขาวจึงทิ่มเบี้ยอีกตัว สีแดงยังคงกินต่อเนื่อง สีขาวใช้เบี้ยกินกลับมา ฝั่งสีแดงเดินขุน สีขาวก็เดินขุน สีแดงจึงเอาเรือครับมากดไว้หลังม้า โคนสีขาวครับพัฒนาขึ้นมา เรือสีแดงยกขึ้นหนึ่งช่อง โคนสีขาวอีกตัวมาทำเป็นโคนคู่ ฝั่งสีแดงจึงเดินเบี้ย สีขาวเดินเรือนะครับมาเป็นเรือคู่ ฝั่งสีแดงถอยม้า สีขาวจึงทิ่มเบี้ยริม ฝั่งสีแดงครับเดินม้า สีขาวกินเบี้ยไล่ม้า ฝั่งสีแดงใช้เบี้ยกินตอบกลับ สีขาวจึงใช้เรือครับลงมาไล่ม้า ฝั่งสีแดงขยับขุนหลบ สีขาวสอดเรือเข้ามาตรงที่ว่าง ฝั่งสีแดงจึงใช้เรืออีกลำมาผูกม้าไว้ สีขาวครับผมใช้ม้ากินไล่เรือ ฝั่งสีแดงใช้ม้ากินตอบกลับ สีขาวจึงถอยเรือกินม้า ฝั่งสีแดงมีช่องทางตีรุก ขุนขาวถอยลงล่าง เรือสีแดงผูกกันไว้ โคนสีขาวถอยลงล่าง เม็ดสีแดงถอยผูกม้า สีขาวจึงเดินเบี้ย ฝั่งสีแดงเดินโคน สีขาวจึงใช้ม้าไล่เรือ เรือสีแดงขยับหลบ สีขาวจึงทิ่มเบี้ยคู่ริม ฝั่งสีแดงเดินเรือ สีขาวก็ขยับเรือจับม้า ฝั่งสีแดงยืดเรือหลบ คราวนี้สีขาวทิ่มเบี้ยไล่ม้า ม้าสีแดงถอยหลบลงล่าง สีขาวจึงตามเอาเรือนะครับ มากดเอาไว้ แต่ตานี้สีแดงนะครับผมไม่ใช้ม้ากินเรือ แต่เอาเรือครับผมไปกินม้าขาว สีขาวใช้โคนกินเรือ สีแดงครับผมจึงทำการกินโคน สีขาวขยับขุนไล่เรือครับ เรือสีแดงถอยกลับ สีขาวหงายเบี้ยครับ ฝั่งสีแดงไม่กินเรือครับ แต่เดินม้า สีขาวจึงเดินเบี้ยหงาย ฝั่งสีแดงครับผม กินด้วยโคน สีขาวใช้เบี้ยกินโคน ฝั่งสีแดง เดินม้า สีขาวถอยเม็ด ฝั่งสีแดงกินเบี้ย สีขาวครับหงายเบี้ย ฝั่งสีแดงถอยม้ากลับมา สีขาวใช้เบี้ยหงายกินเม็ด ฝั่งสีแดงใช้โคนกินตอบกลับ สีขาวเอาเรือลงมาใช้งาน ฝั่งสีแดงขยับเรือเหมือนกันจับเบี้ย สีขาวจึงเอาเรือมาขวาง ฝั่งสีแดงจึงตีรุก สีขาวขยับขุน สีแดงถอยม้าไล่เรือ เรือสีขาวขยับ ม้าสีแดงถอยไล่เรือ เรือสีขาวขยับหนึ่งช่อง สีแดงทิ่มเบี้ย สีขาวครับ กิน สีแดงก็ใช้เบี้ยกิน สีขาวใช้เรือกินเบี้ย ส่วนสีแดงเดินโคน สีขาวยืดเรือหนึ่งครั้ง ฝั่งสีแดงถอยเรือลงมา สีขาวครับผมกดโคน ฝั่งสีแดงเดินม้า สีขาวจึงกินเบี้ยครับ สีแดงใช้โคนกินแลก สีขาวใช้เรือกิน ฝั่งสีแดงจึงประเคนม้า สีขาวก็กินนะครับ ฝั่งสีแดงใช้เรือตีรุก สีขาวก็กินอีกเช่นกัน 1 2 3 4 5 6 7 8 และสีขาวลุกจน